เรียบร้อยค่ะ อันนี้ปูทำเองนะคะ ผัดพริกแกงหมูถั่วใส่ลูกชิ้นหมูอยากกินค่ะ ต้มจืดนะคะ ลาบหมูฝีมือยายค่ะ ผักสดๆนะคะ มีข้าวเหนียวด้วยค่ะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน ลาบหมูค่ะ ง่ายๆค่ะ
คั่วหมูก่อนค่ะ ให้หมูสุก
มีอะไรบ้างคะเนี่ย ตับ ไส้ แล้วก็
หนังหมูค่ะ
หนังหมูค่ะ
ใส่เขา เอาที่เราชอบนะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราชอบ ชอบหอมหอม พริกป่น เราชอบเผ็ดแล้วก็ใส่เยอะหน่อย คั่วคั่วให้เข้ากันค่ะ
กำลังปรุงนะคะ
ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่มะนาวค่ะ ชิมก่อนจ้ะ
ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมก่อน
ผักโรยแล้วค่ะ มีใบสะระแหน่ผักชีฝรั่งต้นหอม ผักชีไทยค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน จืดค่ะ ใส่หมูสับ ลูกชิ้น นี่ค่ะ กระหล่ำเลยนะคะ ฝีมือยายนิดนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะ เป็นให้กินอะไรคะ
สวัสดีจ้า
เป็นให้กินไอติมนะคะ ไอติม
มากินลาบหมูกับยายนิดเด้อ
ค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ได้อะไรกินคะ
ได้ลาบหมูจ้า
ตลาดนี้ ไม่ตลาด
อ๋อ ไปซื้อที่ของที่ไหนมาคะ
ตลาด
ตลาดมาค่ะ
ความใหม่ค่ะ
พริกแกงหมูค่ะ อืม อร่อย
ไอติมค่ะ
ยายทำอะไรคะ
อืม
ลาบหมูค่ะ
รอลาบหมูอนุบาล
ให้ไปหนึ่ง
วันเสาร์นะคะ
พี่สาว
วันนี้วันพระไปตักบาตรกันมานะคะเพิ่งกลับ แล้วก็ไปตลาด
ตัก ตักบาตรน้ำผึ้ง
ไปตลาดที่ไหนมาคะ
ไม่ได้
อืม
ไอติมมา เคเวียเหรอ
อ๋อ ไปตลาดซื้อติม แกงจืด อร่อยมากค่ะ
อืม
ผักกลาง
อ๋อ
บ้านๆนะคะ เมนูบ้านๆ กินข้าวด้วยกันค่ะ เมื่อกี้ไปลากยายมาอัดคลิปนะคะ ยายกำลังกินอยู่ อืม
อืม
อร่อย กินเย็นๆนะคะ อย่าทำแกงจืดเยอะเลย ยายชอบซดน้ำ
อืม
อืม
อืมอร่อย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ
ชอบอะไรก็ทานเลยค่ะ <laughs> ชอบอะไรก็ทำทาน
อืม
นึกอยากลาบหมู
แม่
<laughs> อืม
อืม
กินทุกอย่างคนแก่มันจะได้แข็งแรง
ไอติมแม่
เอาอีกเหรอคะ
ไอ เด็กแม่
กินผักหลายๆอย่าง
เอาตื่นหน่อย
เอาเกรกเอาเข้าไป
อืม วันเสาร์ก็จะ ทุกอย่าง
เรียก
อืม ค่ะ
ไอติม
ติมวอ
ไอวอเอาเกรก
คาน
อืม
มะเขือเปราะ อืม อ่อน
อืมไออร่อย
อร่อยมาก ผักแพงไหม
มาเอามาให้แม่มาให้แม่สักลูก
แพงไหม ผัก
ก็ไม่แพงเท่าไหร่เราไปเลือกซื้อไอ้ที่
เอ้ยเอ้ยแม่ตีแม่
ไม่แพง
อืมอืมไม่ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่หมูนะคะ ใส่ลูกชิ้นปลา
แต่บ้าก่อน พี่วอ อืม ใช้ไปเขา
อืม
อืม อร่อย นะ
อร่อย
ตัวอะไรอ่ะ อืม
ไปได้เสา
อืม มนุษย์ป่า
น้ำปลา
จะจิ้มลูกสองกล่อง จิ้ม
เอา อืม น้ำน้ำน้ำ
ไปท่านกินอะไรคะ
ไอเต็ม
สีอะไรคะ
สีดำ
รสอะไรคะ
ไป แล้วเขาไว้
อืม
อืม
มีไส้มีตับมีหนังหมู <laughs> อยากก็ทำกินคนแก่
น่ากิน
ไอเต็ม
ยายก็กินกับข้าวเหนียวเขา
ไม่เผ็ดก็พริกนะ
อืมอร่อย
อร่อย
พอดีแม่
ไอเต็ม
ไปได้ได้ได้ แช่ตู้เย็นไว้นะ จะตักให้ใครบ้างวันนี้
แม่
แม่
อร่อย
ไอ้แม่
พรุ่งนี้ยายจะหมกปลา
หมกปลา
ไอติมแม่
หมกปลาสร้อยซื้อปลาสร้อยมานานแล้วยังไม่ได้หมก
เอาไอติมแม่
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ปลาช่อน
อืม
ปลาสร้อยแบบบ้านนอก
ไอติม
อืมอืม
อืม
เมย์ให้กินข้าวแล้วนะคะกินทุกอย่าง เมื่อเช้าไส้กรอกสองไม้ ไปกินที่ตลาดมาหิว
โอ้
แล้วก็ขนมกลับมาว่าจะกินขนมกินนมกล่องหนึ่ง กินข้าวไข่เจียว
ยายกินด้วยไอติม
อืม
อ่ะใช่
เออยังกินข้าวก่อน
ไปกินข้าวก่อนโอ้ยป้อนใหญ่ด้วย
ใช่
ยายไม้สั่งให้
เอาไม่จริง
ยายกินน่ะจะหลานป้อนยายกินข้าวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยป้อน
ขอบใจจ้าเดี๋ยวยายกินข้าวก่อน อืม
นอบหน่อย
กินเยอะๆกินข้าวกินเยอะๆมันหลายๆอย่าง
อืมอร่อยไอติม
คนแก่จะได้แข็งแรง
ไม่ให้กินมื้อเดียวหมดนะคะ
อร่อยแข็งแรง
เดี๋ยวจะเก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นแล้วก็เวฟทานได้ค่ะ
แข็งแข็งนะ แข็งแข็งไม่ได้
หืม
จ้า
แข็งแรงไหมท่านบอก ใช่ไหม
กับข้าวไม่แพงหรอกสะพานใหม่
หมูสับยายเขาหมักหมูสับอร่อยต้มจืด
หมูสับเราก็ไปซื้อโลละร้อยแล้วก็ซื้อมาทีละครึ่งกิโลเอา
อร่อยช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เบื่อเบื่อก็ซดน้ำร้อนๆราดข้าวจบเลยนะคะ
เออ อยากอะไรก็ทำกิน กับลูกกับหลาน
ไอ้น้ำ
อะไรนะคะ
น้ำ
ไปไหม เดี๋ยวก็นอนนะคะ เมทันกินข้าวเสร็จเมทันก็จะนอน เมทันจะนอนกลางวันทุกทุกวันเลยนะคะ
ไส้ก็มีไส้ก็มี
อร่อยมาก
กินแบบบ้านๆเราอ่ะ
อืม
ลงทุนร้อยหนึ่ง
อืมในหม้อเต็มเลยฮะ
ยังไม่ได้หม้อ
ช็อกโกแลต
หมูบดห้าสิบ ไส้กับพวกนี้
เนี่ย
ห้าสิบ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไป
เดี๋ยวยื่นมาโดนยาย
อย่าไม่ต้องไปทำให้มัน อันนี้ทำให้พอกินก็พอ
ปะปะเจ๊
กินได้ยันพรุ่งนี้อะค่ะ
ใจไอติม
กินให้หมดก่อนช็อกโกแลตยังไม่หมดแม่ปรุงแม่หาให้นี่ยังไม่หมด
เอา
เดี๋ยวละลาย
เอา ไหน
หนูก็ชอบห่อห่อข้าวใส่กล่องไปกินที่ทำงานนะคะพรุ่งนี้ทำโอก็จะห่อไปกินที่ทำงาน
ไอติมทีมนาย ใช่ใช่ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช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 ่
เออจะไปกับแม่พรุ่งนี้ไง
อืมอืมอืม
คนแก่ไม่มีฟันก็กินแบบนี้แหละ
อืม
ไม่เป็นไร
อืม อร่อยไหม
ใช่
อร่อยทำยังไง
เอ๊ะ
อร่อย
อืม อืม
วันหยุดก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ
อืม
เพราะว่าเหนื่อยนะคะพักผ่อนยายขายของทุกวัน
ใช่ใช่เลยใช่เลย
ขายของวันจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อนคนแก่
อุ้ยอ่ะ
ไม่เหนื่อยหรอกก็เหมือนเราออกกำลังกายนี่แหละ
อุ้ย เออนี่ตายก็
ขายของก็ได้เงินด้วยไว้ใช้เรา
จุ๊บ จุ๊บ
อยากซื้ออะไรก็ซื้อเก็บไว้ใช้ตอนแก่
จุ๊บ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 
เลยไม่ต้องเก็บมากเก็บวันละสองร้อย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
หนู
ก็พอ
จุ๊บ
ปูก็ยังขาย sandwich อยู่เหมือนเดิมนะคะ sandwich ตอนเช้า
เออเขาก็ขาย sandwich ตอนเย็นเขาก็ขาย
มาม่า
มาม่าหมูสับยายก็
ชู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 
ตอนเช้ายายก็ขายผัดหมี่ ทอดไก่ข้าวเหนียว
ชู
เย็นยายก็ขายน้ำเหมือนเดิม
อี
น้ำอัดลมค่ะ
น้ำอัดลม แก้วสิบบาทยี่สิบบาทถุงห้าบาทแก้วห้าบาท
นม ไม่เหนียวแม่
ขายให้เด็ก
เหนียวแม่
อีกนิดไปรอแม่ปะ
ก็พอได้ก็พอได้
รอในห้องนะ เดี๋ยวแม่เข้าไปนะ
เราก็เก็บอาทิตย์อาทิตย์ละพันคนแก่ไม่ต้องไปเก็บมาก
โทรศัพท์อยู่ข้างตรงไอ้เนี่ย กระปุกกระปุกตังแม่ ไป โอ้นี่กินเก่งจังเลย
เก็บไว้ใช้ตอนแก่เวลาลูกจำเป็นหลานจำเป็นเราก็ต้องมาช่วยกัน
จ้า
ลุงเก่งมากินลาบลุงเก่ง
ค่ะ มากินลาบนะพี่เก่งเดี๋ยวอิ่มแล้วนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะไม่มีคนดูก็จะลงนะคะ
ลุงเก่งมากินลาบ
ไป
สวัสดีจ้า
ไปเลยนะคะบ๊ายบายไปให้มาบ๊ายบายก่อน มาแล้วบ๊ายบายประตูตรงนู้นมองไม่เห็น
มามามาบัดดีคุณป้า
เดินมาใกล้ๆ
มาบัดดีคุณป้าคุณลุง
บ๊ายบายจุ๊บด้วย
จุก
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า